นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธอิติปิโสภะคะวานะโมพุทธายะ ท่านมาชมนะมามาชมศิลปะนะฮะ ศิลปะอู่ทองครับ นะศิลปะของสมเด็จเนี่ยยุครอสี่เนี่ยนะ นะรอสี่รัชกาลที่สี่นะฮะกราบท่านฮะ เนี่ยคุณดูนะฮะยุครอสี่นี่นะครับ ผงท่านเนี่ย จะแบบสีแบบขุ่นๆแบบไปโซนทางน้ำตาลปี๊บอันนี้อันนี้ขยายด้วยเครื่องนะ ไอหลอดไฟนะเต็มที่เลยนะคุณดูหลอดไฟนะฮะ เขาจะออกอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีน้ำตาลปี๊บนะฮะ แล้วเขาขุ่นเหมือนน้ำตาลปี๊บนะคุณดูพิมพ์อู่ทองครับ แล้วพุทธศิลป์เนี่ยท่านดูนะฮะเหมือนมีหูข้างเดียวนะข้างนู้นนะเนี่ยหูก็จะติดชัดนะข้างนี้นะศิลปะอู่ทองนะฮะ แล้วศิลปะอู่ทองนี่ดูหมวกนะฮะดูหมวกเสร็จปุ๊บนะฮะดูหมวกดูหุ่นครับท่าน นะดูหุ่นนะหุ่นท่านจะแบบแบบเนี้ย นะหุ่นท่านเนี่ยไม่ไม่เหมือนศิลปะอ่าเนี่ยศิลปะ หลังนะรอห้านะดูเดี๋ยวท่านเปลี่ยนช่างเปลี่ยนอะไรเขาจะขึ้นอย่างนี้นะฮะคุณดูนะฮะ คือดูคุณดูทรงนะฮะครับ ท่านนะฮะ พระคุณท่านดูทรงนะคุณดูนะทรงท่านเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้สุโขทัยนะครับผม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  เข้าใจละ ถ้าเป็นเชียงแสนนี่ฮะองค์ก็จะใหญ่กว่า นะครับองค์พระทั้งองค์นี่นะฮะองค์พระที่เราเห็นกับลูกตาเราเนี่ยจะใหญ่ นะจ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 ะล่ำใหญ่กว่านะอันนี้สุโขทัยนะเขาเพียวเขารัด เนี่ยเขารัดหดยุบแล้วดูดูดูเม็ดเม็ดผงผุดขึ้นเนี่ยคุณดูนะผุดผุดขึ้นจาก จากจากข้างหูนะแล้วดูเนี่ยเรามองปุ๊บเนี่ยไม่ถึงหกหกวินาทีแล้วเราเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยเราพอเรามองปุ๊บเขาหดนะฮะท่านนะเขาหดนะเขาหดเขายุบเหมือนลุงพุธนะฮะสมเด็จลุงพุธสองร้อยล้านเขายุบเหมือนกันนี่นี่นี่พิมพ์ลุงพุธนะแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขาเขาจานเหมือนกันหมดเลยนะครับท่านถ้ามีสังเกตดูนะฮะผมเคยเทียบให้ดูนะลุงพุธตรงนี้เขาจะเป็นกลมๆนะฮะเป็นหัวจิกนะฮะหัวจิกแล้วเขาเขายุบเหมือนกันครับลุงพุธเขายุบนะเขายุบเป็นแอ่งอย่างนี้นะฮะพระต้องยุบนะครับท่าน ลุงพุธเขายุบปั๊บแล้วก็ขึ้นนะฮะเขาขึ้นเสร็จก็ยุบอีกนะฮะ ยุบเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยเขารัดหมดเลยนะฮะที่กว้างที่แคบครับท่าน นะที่กว้างสุดดูดูก็ขดครับท่านหดเขาเขาหดเหมือนสมเด็จลุงพุธสองร้อยล้านนะเขาหดเหมือนกันคุณดูแล้วเนี่ยนั่งก้นยุบเหมือนกันแล้วเขารัดนะฮะนั่งเอวยุบก้นยุบนะ นะแล้วยันมีหมดทั้งองค์ครับท่าน นะยันเต็มเลยแล้วคุณดูศิลปะอู่ทองนะอู่ทองเขาจะโคลทรงท่านดูนะฮะโคลทรงนะฮะเนี่ยคุณดูโคลทรงนะฮะอู่ทองเขาจะแบบ ยังไงอะแบบไม่ชะลูดไม่ชะลูด นะเขาเขาเขาล่ำล่ำแบบท้วมๆนะอู่ทองคุณดูอู่ทองเนี่ยฮะคุณดูทรงอู่ทองครับท่าน นะอู่ทองนะ เราเราทราบได้ไงว่าเป็นอู่ทองนะเราทราบได้ไงเราก็ต้องมาสงสัยกันคุณดูนะอู่ทองนะอู่ทองเนื้อเขาจะเหมือนน้ำตาลปี๊บนะฮะนี่โดนโคมไฟนะฮะคุณดูนะแล้วเขาจะ แบบ คนล่ำล่ำอ่ะคนล่ำล่ำนะคุณดู เราเราเราทราบเพราะอะไรเราทราบเพราะอย่างนี้ครับท่าน นะเราทราบเพราะยันจีนนะฮะยันจีนนะยุครอสี่นะแล้วมีรอเรือขีดรอเรือเพราะเราหันมาเราจะรู้ว่าอ๋อพระ องค์นี้มีอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม รอปลายรอเรือตรงนี้เนี่ยเขามีแล้วแล้วเนี่ยไอ้ผงอันนี้นะครับเขาขดเป็นรางน้ำเลยคุณดูนะเหมือนเหรียญหลวงปู่ไข่นะขอบข้างเนี่ยเขาเป็นผงโลหะเขาจะขดนะคุณดูนะผงโลหะคุณดูนะเขาขดครับท่านขดจนขึ้นสันนะคุณดูนะเนี่ยคุณดูสันนะฮะ เนี่ยคุณดูสันนะฮะเนี่ยตรงตรงตรงเส้นเนี่ยเขาเป็นสันก็ขดเหมือนเหรียญหลวงปู่ไข่นะนะขอบข้างก็ขดขึ้นสันเลยฮะเขาเขาเป็นผงครับท่านนะเราเราเพื่อลูกหลานนะเราสร้างบุญให้ท่านแม่ สุมาลีผู้เจริญทุกดูรอเรือเนี่ยเราสร้างบุญให้ท่านแม่สุมาลีผู้เจริญทั่วนะฮะท่านพ่อสงวนผู้เจริญทั่วเนี่ยการให้เราเราให้สิ่งที่ถูกต้องนะ แล้วเราเราเนี่ยคุณดูเดี๋ยวเหมือนเหมือนรอเรือครึ่งครึ่งครึ่งรอเรือคุณเห็นไหม ท่านดูนะฮะ นะคุณดูนะ เนี่ยเหมือนครึ่งรอเรือนะท่านจามที่ซ้ำอ่ะนะซ้ำนะ เราเข้าใจนะอันนี้อันนี้ เนื้อเขาจะแบบน้ำตาลปี๊บ นะฮะเนื้อจะแบบน้ำตาลปี๊บก็เขาเขาเขาโคละโซนฮะโคละโซนแต่เขาขดร้อยห้าสิบปีก็ไปดูเนื้อเขาโคละโซนอันนี้ก็โซนแบบลุงพุทธครับ นะอันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาโซนแบบลุงพุทธคุณดูนะฮะนั่งนะฮะนั่งนี่เอวนี่ยุบลงไปเลยครับท่าน นะเอวยุบก้นยุบนั่งกดลงไปนะสมเด็จพิมพ์ใหญ่คุณดูเนี่ย หดเพราะอะไรปกติท่านท่านทำโค้งอยู่แล้วเป็นมิตินะมิติสมเด็จมีเยอะมิตินะองค์หนึ่งนะไม่มีล้นซุ้มนะครับท่าน แล้วเนี่ยคุณดูเดี๋ยวพอมองมองเรารู้เลยเนี่ยตารางไขว้ตารางอะไรเนี่ยฮะท่านเนี่ยเนี่ยตารางยันเนี่ยนะเส้นเนี่ยเราเราศึกษานะยันนะ เราเคยสร้างพระตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะ เราเรา นะมีหัวเชื้อมีอะไรมีบล็อกแม่พิมพ์อะไรแต่อะไรเราเคยสร้างสร้างจนเสร็จแล้วเราก็ไปเลี่ยมนะเราเลี่ยมเองนะครับท่านเราเลี่ยมนะตอนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะเราได้สมเด็จมาคนแก่ๆนะตามจีบเราทั้งนั้นเลยจะเอาสมเด็จเราเราก็ ยอมเขาอะเราอยากได้ขุนแผนบ้านกลาง เขาก็ไปหาจนได้ขุนแผนบ้านกลางให้ผมแล้วก็ ให้สุโขทัยผมมาองค์ลีลานะแล้วก็เนี่ยองค์องค์องค์สมเด็จองค์ที่ องค์ที่องค์สี่เหลี่ยมเท่าเล็บมือที่เสนอไปไม่กี่วันเนี่ยองค์นั้นที่เนื้อจัดมากเลยนะองค์นั้นชั้นเดียวหรือไงเนี่ยนะที่หน้าเป็น หน้าเป็นพระพิฆเนศหน้าเป็นพระพิฆเนศทุกองค์ท่านดูเนี่ย นะเราเข้าใจแล้วนะผมจะได้ เรียนท่านเนี่ยเรียนท่านบอกว่าจะไว้จะมาให้ดูว่าอู่ทองเป็นยังไงนะฮะ อู่ทองเป็นยังไงสุโขทัยเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูเชียงแสนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบเชียงแสนให้ดูกันนะเชียงแสนก็จะใหญ่กว่า นะเดี๋ยวผมดูนะผมผม เชียงแสนก็จะล่ำใหญ่นะล่ำใหญ่นะเดี๋ยวนะ เนี่ยเชียงแสงอย่างเงี้ย เขาจะล่ำใหญ่นะคุณดูนะคุณดูหุ่นเชียงแสนนะ แล้วคุณดูเชียงแสนก็ล่ำใหญ่นะคุณดูนะเดี๋ยวผมยกอู่ทองขึ้นนะ แล้วผมยกอู่ทองขึ้นองค์หนึ่ง นะร้อยเหล็กจานนะไอ้สกิดสกิดเนี่ยนะฮะผมยกขึ้นแล้วเดี๋ยวท่านดูเนี่ยท่านท่านดูเชียงแสนนะเชียงแสนหุ่นก็จะใหญ่กว่าท่าน นะคุณดูนะเชียงแสนหุ่นนี่เชียงแสนหุ่นอย่างเงี้ย บางชุดนะบางชุดนะหุ่นอย่างเงี้ยเขาจะหุ่นอย่างนี้ทั้งชุดนะฮะเหมือนสมเด็จสร้างนะนะแบบครกนี้ครกนี้นะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งทั้งชุดเลยนะคุณดูเชียงแสนนะ คุณดูเชียงแสนหุ่นก็จะใหญ่ ใหญ่นะฮะคุณดูนะที่เราเราเราศึกษากันคุณดูเชียงแสนก็จะใหญ่กว่า ใหญ่กันสุโขทัยนะฮะคุณดูเลย หุ่นก็จะล่ำนะคุณดู แล้วเชียงแสนก็จะล่ำนะคุณดูนะฮะ เนี่ยเราเราวันก่อนผมก็ไม่ทราบนะมึงเพิ่งมารู้เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนจะออกคลิปดีนะออกคลิปแล้วเรามีเรามีความรู้นะฮะเขาจะล่ำเขาจะใหญ่กว่านะ นะคุณดูเดี๋ยวเขาจะใหญ่กว่า นะเดี๋ยววางชิดๆกันนะเขาจะใหญ่กว่านะให้คุณดูไกลๆอย่างเงี้ยนะให้ห่างๆเนี่ยเห็นไหมคุณดูหุ่นนะ หุ่นเชียงแสนเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าเทียบกับเทียบเทียบอันนี้ดีกว่านะเทียบอ่า เทียบไม่อู่ทองแล้วเทียบสุโขทัยกับเชียงแสนนะเขาจะใหญ่กัน เนี่ยเพิ่งทราบนะเพิ่งทราบเมื่อกี้ก่อนจะก่อนจะกดคลิปเนี่ยนะเนี่ยดูเอ๊ะ โอ้โห นะคุณดูนะหุ่นก็จะใหญ่กว่านะอ๋อถึงเชียงแสนนะเชียงแสนองค์เล็กๆยังมีนะ ท่านนะเล็กๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันนี่ยังหยิบอยู่เลยเนี่ย เนี่ยองค์เล็กคุณดูเนี่ย ธรรมดาสมเด็จนี่นะครับท่าน นะสมเด็จองค์หนึ่งเนี่ยกว้างยาวนะ สามจุดสี่ เบอร์เจ็ดเดินทางนะ สามจุดสี่ บวกกันเจ็ดเดินทางนะ สองจุดสาม นะโมพุทธายะห้านะกว้าง สองจุดสาม นะยาว สามจุดสี่ คุณดูองค์นี้ดิฮะ เขาน้อยกันจุดศูนย์หนึ่งนะ เนี่ยคุณดูนะเขาน้อยกันจุดศูนย์หนึ่ง นะมีเหตุผลหมดนะสมเด็จสร้างเนี่ยนะเนี่ยองค์นี้เขาน้อยกันจุดจุดศูนย์หนึ่งครับท่านแล้วไม่มีล้นซุ้มนะผมยังไม่ได้ดูผมพลิกผมรู้เลยเพราะสมเด็จเขาไม่มีล้นซุ้มนะเขากดบล็อกแม่พิมพ์นะฮะเนี่ยเนี่ย องค์นี้เขาเขาเล็กกับเขานะจุดศูนย์หนึ่งนะมีอยู่องค์ครับท่านแบบเนี้ย แล้วเวลาคุณไปส่องกับแดดนะข้างหลังนี่นะฮะ จะเห็นเหมือนเหมือนเหมือนแผ่นเงินเลยนะฮะคุณส่องกระแดดคุณยังอยากจะขยี้ลูกตานะสมเด็จท่านเก่งนะสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังท่านเก่ง นะท่าน ท่านปรุงยังไงคุณดูดิฮะไม่มีแข็งนะแล้วดูเดี๋ยวเขาเขาพลิ้วไปตามธรรมชาติเขาขดเนี่ยเขายุบเนี่ยฮะเขายุบเนี่ยเขายุบ เขายุบทั้งผืนฮะเขายุบทั้งผืนฮะเขายุบทั้งผืนครับไม่มีล้นซุ้มนะเขายุบทั้งผืนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องมีอะไรสักอย่างนะฮะเพราะว่าน้อยเขาอะน้อยเขาจุดศูนย์หนึ่งทำไมสมเด็จที่สามจุด